วันนี้มาทะเลเจออะไรครับ
เจอปิงทะเลครับ
เจอปลิงทะเลครับแล้วเราก็ปล่อยปลิงทะเลไปเรียบร้อย นะครับผมก็ อย่าลืมกดติดตามในช่องบอกเล่าก็มาดูนะฮะผมกับน้องเติ้ล รักกันเหมือนเดิม
หนูโดนไล่กัดเท้าก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหกัดเท้าแล้วมาเนี่ยดูดิ ไม่มีอะไรกัดหรอกครับเขาเหยียบหอยทะเลหรือเปล่า โอเคครับขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้
เนี่ย
แสงไม่พอแล้ว นะทะเลก็ลงแล้วพระอาทิตย์ไปแล้วนะฮะ โอ้โหเล่นเป็นกีฬาไทยเลยนะฮะ ไหนดูสิ มีแก้วเปล่า ไม่มีหรอก
วาง
โอเคอ่ะเก็บของแล้วเก็บของกลับบ้าน เก็บของกลับบ้าน รองทงรองเท้า